សួស្តីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកច្រៀងបទចម្រៀងមួយបទដែលជាបទចម្រៀងនៅក្នុងរឿងថៃរបស់យើងដែលជារឿងចំណងជើងថៃគឺមានថា Kwanreuthai ប៉ុន្តែឥឡូវគឺបានចេញក្នុងអឺក្នុងចង្ហាបុកខ្មែរអញ្ចឹងទៅគឺខ្ញុំមកច្រៀងបទចម្រៀងថៃក្នុងរឿងហ្នឹងឲ្យអ្នកគ្នាស្ដាប់ទាំងអស់គ្នា Let's start.
ก็รู้ว่ามันไม่ได้ง่ายได้ ที่จะถึงปลายทางรักของเรา ต้องเจออะไรทดสอบแรงใจ ถ้ารักไม่พอก็ต้องแพ้ไป อยู่ที่สองเราจะว่ายังไง จะจับมือกันแน่พอแค่ไหน จับมือไว้อย่าปล่อยนะเธอถ้าหากต้องเจอกับสิ่งที่กวนใจ แค่มีเธอข้างกายก็จะไม่กลัวอะไร รักคือคนสองคนที่จะยอมทนเพื่อกันและกันตลอดไป ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมนะเธอคนดี